เออแอดเห็นมาแล้วเขาทำได้ นะเออเขาทำได้ถ้าปตทำได้แต่ว่าขานี้แอดไม่เชื่อว่าเขาจะทำได้ เออเขาไม่ได้เก่งทางด้านนี้นะครับบอกได้เลย คือถ้าทำไปเนี่ย ต้องถามว่างบประมาณของใครเออ ใช่ไหมหรือว่า เอฟ ซี เขาอาจจะมาหุ้นด้วยก็ได้นะ เออเขาอาจจะมาหุ้นด้วยก็ได้นะ เออลงไปสักสี่ห้าหมื่นนะครับ สี่ห้าหมื่นเนี่ยไม่ไม่พอแล้วเพราะว่าง่ายๆมันต้องสร้างร้านขึ้นมาก่อนเนี่ยสร้างร้านขึ้นมาก่อน เอ่อสร้างร้านแล้วก็ซื้อโต๊ะซื้ออะไรมาตั้งนะครับโอ้เยอะแยะมากมาย เอฟ ซี ซื้อโต๊ะซื้ออะไรมาวางมา เออแล้วก็ กว่าจะขายให้คนติดเนี่ย ไม่รู้จะติดหรือเปล่าอีกนานอ่ะ อ่าอาจจะครั้งแรกใหม่ๆอาจจะ นั่งแล้วก็หาไอ้ที่ตียุงอ่ะมาคอยตบยุงก่อน <laughs> เออแล้วตรงนั้นนะไอ้พูดได้เลยนะว่า มันห่าง มันมันมันต้องมันต้องเป็นคนผ่านแล้วก็จอด อ่ามันต้องเป็นคนผ่านแล้วก็จอด ไม่ไม่ใช่เป็นชุมชนนะแถวนั้นนะไม่มี อ่าฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นทุ่งเป็นทุ่งนา ตรงข้ามถนนนะ ก็เป็นทุ่งนาไม่ใช่เป็นบ้านคน เป็นบ้านคนก็จะอยู่ฝั่งเดียวกับเขาแหละแล้วก็ห่างๆมีอยู่ไม่กี่หลังตรงนั้นนะ อ่านอกนั้นก็จะเป็นถนนเป็นรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเท่านั้น นี่แหละ เอฟ ซี ก็ดูทำเลแล้วมันมันไม่ใช่ในเมืองไม่ใช่ในหมู่บ้านจริงๆไม่เหมือนอยู่ที่นี่นะถ้าที่นี่อยู่ติดถนนก็จะเป็นหมู่บ้านใช่ไหม แต่ที่เนี้ย มันจะขายยากนิดหนึ่งเพราะอะไร เพราะกำลังซื้อ กำลังซื้อมันไม่มี ที่นี่นะ เขาขายก๋วยเตี๋ยวเขาก็เจ๊งที่นี่นะ ขายอาหารตามสั่งก็ขายไม่ค่อยได้เพราะอะไร ก็มาตั้งอยู่ในร้านแถวนี้มันจะไปตั้งขายได้ยังไงเพราะไม่ใช่ มันมันเป็นที่ในหมู่บ้านก็จริงอยู่แต่ว่ากำลังซื้อไง เอฟ ซี ย้ำนะครับกำลังซื้อ อ่าเราต้องดูกำลังซื้อก่อนว่าที่นี่เขาทำอะไรที่นี่เขาทำการเกษตร เขาจะเอาเงินที่ไหนมา อ่าถ้าที่นี่มีแต่โรงงานสิโอ้โหเรียบร้อยเลย เอฟ ซี ยังไงก็ขายได้ <laughs> เออขายได้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นโรงงานเนี่ย พนักงานเขามีกำลังซื้ออยู่แล้วใช่ไหมก็มีเงินเดือน แต่ชาวนาชาวไร่ไม่มีนะครับ เออขายยางก็ มันไม่ได้ขายได้ทุกวันนี่ถูกไหมนะนานๆจะขายได้ เออมันก็ไม่ได้ขายได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับ อืมที่นี่เขาถึงเจ๊งไง อันนี้ร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะของ ของของป้าอะไรก็ไม่รู้นะจำไม่ได้ที่ ที่เขาอยู่ติดกันกับบ้านยายเก็บฟืน เขาก็เจ๊งไปแล้วเขาก็ไม่เขาก็ไม่ขายแล้ว ตอนแรกก็ขายได้ดีไอ้ก็ไปเคยไปกินกับเขาอยู่นะ กินอยู่พักหนึ่ง เออเอาไปเอามาเขาก็เลิกขายเพราะมันอาจจะขายไม่ดีอ่ะ แล้วก็ร้านคนเขาที่เขาจะเปิดอยู่ตรงนู้นอีก อยู่ในหน้าหมู่บ้านนั่นแหละ เขาก็เปิด แต่ส่วนมากจะมีร้านขายของชำมีหลายร้านอยู่แอดเห็นอยู่ ในหมู่บ้านนะ มีร้านขายของชำเล็กๆน้อยๆ แต่ถามว่าเขาเขาอยู่ได้ เขาก็อยู่ได้เพราะหนึ่ง หนึ่งไม่มีค่าเช่าบ้าน มีแต่ค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ของเขาที่ขายเนี่ยไม่ได้เสีย เออเขาขายไม่ได้ เขาก็อยู่ได้เพราะอะไร ก็ไม่ได้ไม่ได้เสียไง เออวันใหม่มาก็ขายได้เหมือนเดิม <laughs> เออก็ขายไปได้วันละห้าสิบบาทหกสิบบาท ก็ก็ถือว่าขาย มันก็อยู่ได้เพราะอะไร เพราะตามหลักก็มันไม่มีรายได้อื่นไง อ่าอันนี้เราดูนะ ดูโดยได้เหตุและผลนะ อืม มีโฆษณาอยู่ใช่ไหม ตัวหลังให้ขอบคุณมากครับผมนะครับ นี่แหละ เพราะฉะนั้นที่นี่จะไปตั้งขายของ พวกของสดของอะไรเนี่ยไม่ได้เพราะอะไร คนเขาไม่ได้กินประจำ เออ ขนาดป้าซอแกอยู่ที่นี่แกยังขายไม่ค่อยได้เลย เออแกยังคนที่นี่เขาก็มากินเหมือนกันแต่ก็ก็ไม่ได้บ่อย เออมากินเหมือนกันเขาไม่ได้บ่อย ก็มีคนจากกกตูมอ่ะมีพวกครูพวกอะไรเขาก็มากินของแกที่นี่ขนาดเขามาจากกกตูมนะขับรถมากินนะเขาก็มา เพราะมันห่างประมาณ สองสาม โลเออเขาก็ขับรถมากินได้ เออแล้วก็แกก็ทำอาหารพอใช้ได้อยู่แล้วเพราะว่าที่นู่นถามว่ามีอาหารไหมมีที่กกตูมมีร้านขายอาหารตามสั่งมี แต่ว่าก็นั่นแหละ มันก็ขึ้นกับรสชาติ เออ ก็เขาก็มากินกันที่นี่ ก็คิดดูเอาแล้วกัน <coughs> พอไม่มีแกแล้วอะคนอื่นก็ไม่มีใครขายเลยเห็นไหม มันขายไม่ได้เพราะว่าคนไม่ค่อยกินแล้วก็หนึ่ง รสชาติมันต้องได้ด้วยไงแล้วราคาต้องไม่แพง ที่นี่จะขายแพงไม่ได้ อ่า มันก็จะเป็นอย่างนั้นมันดูที่กำลังทรัพย์นะครับดูที่กำลังซื้อว่าเขามีกำลังซื้อไหมเขามีรายได้จากอะไรยังไงเราต้องดูภาพรวมตรงนั้นก่อนถ้าเป็นในเมืองนะโอเค แอดไม่เถียง อ่า เพราะว่ามันมีห้างร้านหุ้นส่วนใช่ไหมมีหลายอย่างมี อ่าพวกทำงานนะครับ ใช่ไหม พวกทำงานพวกอ่าข้าราชการอ่ะเยอะแยะถูกไหมในเมืองอ่ะมีเยอะแยะ เขาก็ขายได้พวกนั้นด้วยนะครับ แล้วก็มีห้างร้านหุ้นส่วนเยอะแยะมีลูกจ้างมีอะไรเนี่ยมีอู่มีรถมีขาย อะไรอะไรต่ออะไรเยอะแยะพอสมควรแต่มันไม่มีโรงงานใหญ่ๆ อยู่ที่สกลไม่มีโรงงานใหญ่ๆเลยมีโรงงาน เล็กๆอืมมี มีเล็กๆมากมีคนไม่กี่คนน่ะ เออน้อยมาก ถ้าจังหวัดไหนมีโรงงานใหญ่ๆมีคนสักสี่ห้าร้อยคนนะครับ มีพนักงานสี่ห้าร้อยคนเนี่ยมีสัก ห้าหกโรงงานเจ็ดโรงงานเนี่ย นั่นแหละ อันนั้นนั่นแหละ จะเป็นเงินสะพัดนะครับ อ่าเงินก็จะแม่ค้าแม่ขายก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีที่สุดก็คือต้องมีโรงงานก่อนต้องมีรายได้ที่ที่สม่ำเสมอ นั่นแหละถึงจะมีการใช้จ่ายมีการหมุนเวียนของเงินทองอ่า ถ้าอย่างนั้นมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยขายถามว่าขายดีไหมในเมือง ในเมืองก็ยังเจ๊งเลย <laughs> เออในเมืองก็ยังเจ๊งเลยเจ๊งเยอะแยะเพราะว่า ค้าขายมันก็เยอะนะ เออ คือ ขายทั่วไปอ่ะ มีทุกอย่างก็คืออาหารตามสั่งเอ้ยก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวมีหมดอ่ะ ใกล้ๆกันนะมีทุกอย่าง แล้วก็ เอ่อขายของชำนี่เพียบเลยเยอะแยะแล้วก็ อ่าห้างก็เพียบอีกร้านสะดวกซื้อก็เยอะ มันตีกันอยู่แล้วพูดง่ายๆมันตีกันอุตลุดแหละ เอ่อแมคโครก็มี คนที่ไปซื้อก็ไปซื้อแมคโครมาขายนะครับกำไรบาทสองบาทอย่างเงี้ย เอฟ ซี ก็ดูคิดดูกันง่ายๆอ่าดูจากแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าเขาจะอยู่ได้ไม่ได้ เราหลับตาเรามองเห็นได้เลยว่า โอกาสจะไปไม่ได้ถึงตลอดรอดฝั่งมีเยอะ เอาจริงๆ ดูจากทำเลดูจากอะไรนะ <laughs> เออนะ ดูกันง่ายๆนะครับ เอฟ ซี เรามองเห็นอนาคตดีกว่าเราต้องพูดกันตรงนั้นนะครับเรามองเห็นอนาคตเลย ว่าอนาคตเขาจะเป็นยังไง อืม ก็ถ้าเป็นเงินของ เอฟ ซี ก็ทำไปเถอะนะ เออ กี่รอบกี่รอบก็ไม่เป็นไร นะเพราะว่า เอฟ ซี ก็ผู้สนับสนุนเนี่ยรายใหญ่เขาเรียกว่าสปอนเซอร์ ถ้ามีสปอนเซอร์ก็ทำไป เออไม่มีปัญหานะครับทำไป เดี๋ยวเขาก็เบื่อเองแหละอ่า นี่แหละอะไรที่เขาถนัดที่สุดก็คืออย่างนี้มันไม่ได้ลงทุนอะไรแล้วก็ไม่ได้เสียหายถูกไหม เออ ไลฟ์ไป อ่าขายของไป เอออันนี้ดีกว่า ใช่ครับผม ใช่ป้าซอขายได้เลยแอดวันนั้นแอดไปอยู่ครั้งสองครั้งแอดไปหาแกอยู่ครั้งสองครั้ง เออไปหาแกอยู่ โอ้ขายขยายกิจการใหญ่โตเลย ขยายใหญ่ขึ้นเลยอ่ะเอาพูดง่ายๆขายดี อ่าวันหนึ่ง วันหนึ่งเป็นร้อยสองร้อยชามอ่ะเอาพูดง่ายๆ เอฟ ซี ก็ลองคิดดูชามละ อ่าถ้วยละสี่สิบบาทอ่ะสี่สิบบาทนี่ยังไงรู้เปล่า กะเพรา กะเพราอ่ากะเพราทะเล กะเพรา หมูสับนะ อ่า ไข่ดาวหนึ่งฟองสี่สิบบาท <laughs> สี่สิบบาท เอฟ ซี เออ กะเพราเนี่ย กะเพราทะเลเนี่ย ไข่ดาวด้วยนะ เออ สี่สิบบาท เอฟ ซี ว่ามันโอเคไหมนะ มันโอเคดิ แล้วคนในเมืองน่ะ คนในอำเภออ่ะ เออ เขาวงอ่ะ เขาก็ขับรถมากินเลยนะ บางทีเขาก็ เอ่อ สั่งข้าวกล่อง ข้าวกล่องทีห้าสิบกล่องมั่ง ยี่สิบกล่องมั่ง ร้อยกล่องมั่งนะครับ เออ สั่งให้แกทำ แล้วแกก็ไม่ได้มีอาหารตามสั่งอย่างเดียว มีข้าวมันไก่ เห็นไหม ข้าวมันไก่ด้วย มีก๋วยเตี๋ยวไก่อีก โอ้โห เป็นไง <laughs> อาหารตามสั่งอีก ให้เลือกได้เลย โอ้โห เป็นไง ครบไหม ครบ เออ ครบไง แล้วแกก็ไม่ได้เสียค่าเช่าบ้านด้วย เสียแต่ค่าน้ำค่าไฟ มันโอเคไหมล่ะ <laughs> เขาก็อยู่ได้ไหม อยู่ได้ดิ สบายอยู่แล้ว แล้ววันเสาร์อาทิตย์เขาบอกเด็กๆมากินที่นั่นเพียบเลย เด็กๆเนี่ย สามสิบบาท ยี่สิบบาทแกก็ขาย เพราะเด็กๆไง เด็กนักเรียนอ่ะ เออ มาแล้ว มาฝากท้อง คนแถวนั้นเขาไม่ทำกับข้าวเลย เอฟ ซี ก็คิดดูที่เขามาสั่งกินนะอย่างเดียวเลย เออ ใช่ แกขยัน แล้วแกขายได้จริงๆ แล้วแกถนัดด้วย แกทำคนเดียวด้วยนะ แต่แกถนัดเนี่ย แก แกขายอย่างเงี้ยมาโดยตลอดตั้งแต่อยู่กรุงเทพแล้ว อยู่แถวประตูน้ำแล้ว เออ แกขายอย่างงี้มาตลอด เห็นไหมล่ะ แกทำคล่องไง ทำคนเดียวหลายอย่างเนี่ย เออ ข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวชามสามสิบบาทอ่ะ ใครจะไม่เอา <laughs> แล้วรสชาติแกก็อร่อยด้วยนะ ก็กินได้เลยล่ะ เออ ก๋วยเตี๋ยว ข้าวมันไก่ก็โอเคเลยใช้ได้เลย แล้วไปกินมาแล้วนะ เอฟ ซี แอดไปกินมาหมดแล้ว อยู่ที่นี่แอดก็กิน เออ ข้าวมันไก่สามสิบบาท เออ ก็ ก็ได้เหมือน เหมือนที่เขาขายสี่สิบห้าสิบอ่ะ เหมือนกัน เออ น้ำทรงน้ำซุป ข้าว แล้วก็ เอ่อ อาหารตามสั่งนี่ถูก แอดว่าเขาถูกนะ ขายถูกก็คือว่า สี่สิบบาทอ่ะ ได้ไข่ดาวอ่ะ เห็นไหม เออ กะเพราอ่ะ กะเพรา เอ่อ ทะเลอ่ะ ปลาหมึกกุ้งอ่ะ สี่สิบบาท พร้อมไข่ดาวอ่ะ <laughs> เออ ก็โอเคไหม โอเคดิ คนแวะมากิน โอ้โห แล้วรสชาติแกก็ทำอร่อยด้วย นะ เห็นไหม ร้านแกก็ใหญ่ขึ้น แกก็ขยาย เอาเพิ่มโต๊ะนั่งอีก เออ เพิ่มโต๊ะนั่ง ข้าวกล่องก็โดนสั่งมา เออ ใช่ แอดไปหาแกแล้ว แอดไปดูแล้ว แกบอกให้ไปหาแกสิ ไปหาแกบ่อยๆ แอดจะไปไปได้ไง สามสิบฟอลโล่ <laughs> สามสิบฟโล เออ ก็เห็นเขาแกอยู่แล้วว่า โอเค แก แกไปได้ตรงนั้นน่ะ แล้วหนึ่ง ค่าเช่าบ้านก็ไม่มี ถูกไหมล่ะ เออ มีเสียเสียค่าน้ำค่าไฟ โอ้ สบายจะตาย เออ แล้วมีคนกินของแกตลอด คนแถวนั้นก็ฝากท้องไว้กับแกหมด แล้วก็คนในเมืองอีก เอ่อ พวกข้าราชการ พวก อ่า หมอนะครับ อ่า ที่ ที่อยู่ไอ้ ไอ้โรงพยาบาลน่ะ เขาก็สั่งโทรสั่งมาเป็นข้าวกล่องเป็นอะไรตอนกลางวันน่ะ แกไม่มีเวลาไลฟ์สดเลยเห็นไหม <laughs> เออ ตอนแรกแอดบอกว่าทำไมไม่ไลฟ์สดขายไปด้วยไลฟ์สดไปด้วย เขาบอกว่าเขาลืมแล้ว ทำไม่เป็นแล้ว แอดไปทำสอนให้ทำครั้งเดียวแกก็ลืมคงจะลืมไปแล้ว ก็ไม่ได้ไลฟ์สดอีก แกขายของมันกว่ากันเยอะ ตอนนี้แกติดตลาดไปแล้ว เอาง่ายๆดีกว่า แกติดตลาดไปแล้ว นี่แหละ เขาทำอย่างนั้น เขาทำมาโดยตลอด เขาถึงทำได้ อ่า แล้วเขาขยัน แล้วก็มีแม่ แม่แกก็อยู่ที่นั่น แกก็ดูแลแม่ด้วย เออ ดูแลแม่ด้วย แม่แกก็อายุเยอะแล้ว ลืมหลงลืมลืมนะครับ เออ วันดีคืนดีแม่แกก็เอา เอาขยะไปเผาอยู่ข้างบ้าน อ่า แล้วแกก็บอกแกไม่ได้เผา อ่า แกก็เถียงบอกแกไม่ได้ทำอะไร ไฟมันไหม้เอง แต่ว่าแกกำ กำไฟแช็กอยู่นะ <laughs> ในมือกำไฟแช็กอยู่ เห็นไหม แกลืมแล้ว แกหลงหลงลืมลืมแล้ว บอกว่าอย่าให้แกไปในทุ่งนานะ เออ ไปนาแก เออ เดี๋ยวแกไปตกน้ำตกท่าเข้า เขาบอกว่าห้ามก็ไม่ฟัง ห้ามก็ยังไป คนแก่เนาะ ก็อยากไป ไปดูนาไปอะไรอย่างเงี้ย มันอันตรายคนเดียวอะ คนแก่แล้วหลงหลงลืมลืมอะ เดี๋ยวก็ลืมกลับบ้านไม่ถูกอีก ก็เหลือแม่คนเดียวไง ที่แกจากที่นี่ไปก็เพราะว่า เพราะว่าแม่ไม่มีใครดู แกถึงไปจากที่นี่ ถ้างั้นแกก็ยังไม่ไป แกก็ยังอยู่ที่นี่แหละ อยู่ที่ก็พอขายได้ แต่อาจจะไม่ดีเท่านู้นนะ แอดพูดเลยนะ ที่นี่ก็ขายได้ แต่ยังไม่ดีเท่านู้น อ่า ที่นู้นนี่ขายได้แน่ๆ อ่า วันละร้อย ร้อย สองร้อยชามเนี่ยขายได้แน่ๆ เออ ขายได้ ถือว่า ถือว่าเข้าไปได้ถูกทางอ่ะ ไปได้ดี เออ แต่อันเนี้ย บอกได้เลยนะครับ เตรียมตัวได้เลย <laughs> เออ มันไม่เหมือนกัน บอกได้